ครั้งห้าครั้งนี่ฝีไม้ลายมือนี่เข้า เข้าฝักเข้าฝากันหมดแล้ว ลันเวว่างแล้วครับบีหกเช็คเรียบร้อยยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หลายหลาย รุ่นนี้เยอะพอสมควร
รุ่นสิบครับอยู่ตรงไหนเตรียมตัวให้พร้อม บี หญิงนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะอยู่ไหนครับรุ่นบียังเหลืออีกสามรุ่น จะหมดแล้ว รุ่นบีหกครับศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์หกมาแล้ว
ศูนย์หกอยู่นี่
ศูนย์สาม ยกมือนะฮะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าโอ้โหเรียงรุ่นเลย สงสัยจะไปรวมที่ร้านลาบนะครับ สองเจ็ดสองแปด สองแปดอยู่นี่ สองเจ็ดครับ
อ่ะครบพร้อมละ นะเพราะว่าไม่พอแล้ว
สามสามสามสี่ หมดแล้ว สงสัยไปกินน้ำเต้าหู้ตอนเช้ายังไม่กลับ หายไป หายเท่าไหร่
เราไม่คอยละนะปล่อยเลย
หายไปหกเจ็ด จากสามสิบเจ็ดชีวิตเหลือสามสิบ เพราะฉะนั้น มีสิบ เท่านั้นที่จะได้รางวัลหนึ่งถึงห้าของใครเลือกเอา บีหกครับ ไป
ต่อไป บี เจ็ด นะครับตอนนี้ บี เจ็ดศูนย์หนึ่ง บี เจ็ดศูนย์สอง บี เจ็ดศูนย์สาม นะครับเราขอให้ท่านรายงานตัวด้วยนะครับ แล้วก็ บี เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ บี เจ็ดศูนย์หนึ่งทาง